อะไรมาแล้วทำเป็นกลัว แหมคิดว่าเขามองไม่เห็นเหรอ เขามองเห็นนะ เขามองเห็นนะ กระรอกอ่ะ กระรอกเขามองเห็นนะ เห็นยังไงก็เห็นนะ เออกินลูกนั้นเหรอ ลูกนั้นยังเขียวอยู่เลยนะ ลูกนั้นมันเขียวอยู่เลยนะมันไม่อร่อยเหมือนลูกนี้นะมาทางนี้มา มามามา แหมทำเป็ดตกใจกลัวไอ้ฮือบินมาน่ะ ลงมากินเลย ไม่ต้องทำเป็นหลบๆซ่อนๆเลย เออไม่ต้องมาทัดตาเอ๋ด้วยมา มา ไม่ต้องทำเป็นหลบๆซ่อนๆมาเลย เออ ทำเป็นอะ ทำเป็น แหม ตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาแล้วหนูจะกลัวอะไรอ่ะ ทำมันไม่เคยชินกับพี่อย่างนั้นนะ มาเลยมาเลยมา มากินซะดีๆ เอ๊ะ กระลิ้มกระเหลี่ยจริงๆมาเลย ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบเลย เออมากินดีๆ เออ ทำเป็นตกใจ พี่ไม่ใช่มะเหมาส้มซะหน่อย กินได้ อร่อย อร่อย กินกิน เออกินกินกิน หนุนไอ้ฮือเดินหน้าบ้านอือฮืออือฮือเลย แม่ ยังจิบกาแฟมองกระรอกนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะอืม <laughs> เออ แหม B2 เปล่าเนี่ยเอา แหมวิจ๋า เอาจะเลิกเหรอไม่เลิก จะเลิกทำไมมากินต่อ วิจ๋าเนี่ยทำให้เพื่อนกลัวเรามากินข้าวมาวิจ๋ามา มาเลยมา มันก็ลอกเขาก็กินอ่ะ B2 จะใส่ถุงเท้าข้างหลัง ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง ดูไกลเป็นตุ๊กแกเลยนะ ไม่ต้องมองเลย แซ่บ แซ่บ แซ่บอหลีอหลอ <laughs> แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำเข้ามา พี่จ๋า เอ้า มีจ๋าเขิน เนี่ยมามามา โอ้โห มะละกออันกลางกินหมดละ วันนี้ซื้อของเยอะ กินกาแฟมองแล้วลอกไป กินแล้วแซ่บนะ ปิ้งย่าง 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 ใช่ไหม ปิ้งย่าง ปิ้งย่างไหม ปิ้งย่าง B2 ไหม <laughs> พี่หยอก พี่หยอกเฉยๆ มากิน มากิน พี่ไม่ได้ทำอะไร หยอกเฉยๆ <laughs> หยอกเฉยๆ เออ พูดหยอกเฉยๆ แหม หยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้ ปิ้งย่างเนี่ย <laughs> วันนี้ซื้อมะม่วงมา สุกหอม ลูกนี้มันรุ่นก่อน ยังไม่ค่อยสุกดี ซื้อรุ่นใหม่มาสุกแล้วอะ เอา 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 เฮ้ย จะไปไหนอะ หืม ไปไหนอะ จะหนีเลยเหรอ โอ้โห หืม หนีเลยอะ เขาหนีไปแล้วอะน้ำตาล หืม เขาหนีไปแล้วอะ น้ำตาล อ้าว น้ำตาลก็หนี หรือว่ามะเหมามาแอบ พี่นั่งเฝ้าดีกว่ามะเหมานะ มะเหมาส้มอะ มะเหมาส้มอะโหดนะ มึนตึ๊บ มะเหมาส้มอะโหด มึนตึ๊บ แน่ ใครมาอีกล่ะ เห็นหางไวๆ เห็นหางไวๆ ใครน่ะ ไปไหนแล้ว อ้าว น้องแตไปไหนแล้ว อ้าว แตโผล่มาแล้ว มากิน กินเร็ว เห็นไหม เห็นไหม เห็นน้องแตไหม นั่นนั่น นั่นนั่น น้องแตก็กินเป็น มา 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 มะม่วงบังมิดเลย เออ น้องแตก็กินมะม่วงเป็น มาสิ มาสิ กินต่อเร็ว อ้าว หายไปไหนแล้ว แต่ก็ชอบกินไม่กี่คำแล้วเขาก็จะวิ่งหนี อันเน่ เฮ้ย เธอไม่ใช่แต่นี่ หรือว่าแต่ ฮะ ไม่เหมือนหนูจัง อ๋อ โอเค แต่ <laughs> แต่มีหาง นู่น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  ไปแล้ว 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 นาน นาน นู่น มันรั้ว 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 แหม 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 ทำเป็นหลบเป็นหลีก แอบมองลอดช่องใบไม้ มอง เดินเป็นจิ้งจกเลย นู่น เห็นเขาไหม เห็นเขาไหม น่ะ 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 ทีแรกมันจะเห็นแต่หน้าคิดว่าหนู เอ้า หนูถูทำอะไรอ่ะ หนูถูทำไม ฮะ อาแตถูทำไม มา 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 ไปกินมะม่วงก่อนเร็ว กล้วยวันนี้แม่เขาไม่ได้ใส่ถาดไว้ให้ อืม แหม แอบจริงๆ แอบดีจริงๆอะ อ่ะ ลงมาที่เดิมเลย มาเลยนะ มาเลยนะ น่ะ แอบกินอะไรที่เขาทำตกไว้ อ่ะ อ่ะ มีอะไรก็เขานี่แหละ วิ่งปูดปาดปูดปาด อันนี้น่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วอะ มาเลย มาเลย มาทางนี้เลย เออ แหม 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 เธอจะไปไหน ไปไหนอะ เห็นแต่หน้ามุมหน้านี่คือหนูเลยเมื่อกี้ เออ แต่ไม่ใช่นะ น้องเขาชื่อกระแต น้องเขาไม่ได้เป็นหนู อันนั้นแน่แน่แน่ ลายนะ ไปไหนละ อ้าว หายไปเลย อ่ะ ลงมาข้างล่างอีกใหม่ ตกใจเสียง หนีไปแล้ว หนีขึ้นต้นแก้วบ้านนู้นไปแล้ว มานั่งดักดู ว่ามีใครมาบ้าง แป๊บๆเดี๋ยวก็สลับกันไปสลับกันมา น้ำตาล น้ำตาลมาหา มะละกอ หายไปเลยบินไปแล้ว นกไปแล้ว เออเที่ยวไปเที่ยวมานะ ไม่พาลูกมาด้วยล่ะ พาลูกมาป้อนคาที่นี่เลย เออมาตีกันอีกโอ้ ไม่แบ่งกันกินอ่ะ มาแล้วมาแล้วไปไหนมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม น่ะนาน กำแพงรั้วเลย สิดูสิจะไปไหน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมากเลยนะ ได้อะไรกิน ได้อะไรกิน <laughs> ถึงว่าข้างบ้านนะทักบอกว่าเป็นหนู แทะอะไรอะ ได้ยินเสียงกระทบมาแล้ว นั่นไงสายไฟกระทบกัน นี่ไง <laughs> ฉันรู้เลยว่าเธอมา ฉันรู้ลงมากินซะดีๆมา มามามา เออพี่ไม่ว่าหรอกเออมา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  เออพี่ไม่ว่าหรอกพี่ก็เตรียมไว้ให้หนูนั่นแหละ เออฉันก็เตรียมไว้ให้เธอนั่นแหละ เออน่ะน่ะน่ะตกใจแต่ น่ะน่ะ ขึ้นทางนี้มันขึ้นไปข้างบนแล้ว แต่มันร้าย คิ้วลายหรือเปล่าคิ้วลายไหม มาลงมาแล้ว เออ ลงมาลงมา พี่ไม่ได้ทำอะไรจ้าหน่อยนะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย รอดูหนูนี่แหละเอ้ยรอดูกระรอกนี่แหละ เออรอดูคิ้วนี่แหละ รอมานั่งรอดูคิ้วเลย พี่ดูดีกว่าไอ้ส้มดูนะบอกให้ อืม อืมแซ่บแซ่บอืมอร่อย เออ มันอร่อยดีนะ อืมอร่อยกว่ากระรอกอีก ใช่ไหม อืม อร่อยอร่อย อะไร <laughs> พี่เล็งหนูเอง พี่เล็งกระรอกอ่ะ เออ กระรอกไม่ชัดอ่ะ เอออะไรก็ไม่รู้ จานหลังเต่า มาเร็วลงมาคิ้วมา มาเร็วกินมะม่วงเร็ว ขึ้นไปเหลือแต่ลูกกระตาข้างบน อยู่บนคบไม้ แล้วก็ชะโงกมองเรา ไม่เป็นไร เดี๋ยวดักใหม่ ดักตัวอื่นก็ได้ ยังไงเธอก็ต้องหิว มาอย่าหนีนานเลยมาลงมา มาเร็วกินข้าวไอ้กินมะม่วงเร็วมา มา ลงมาข้างล่างเร็วมา ลงมาค่ะลงมาลงมาพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยมามามา มา มามามา เออ แอบอยู่ข้างบน แอบอยู่ข้างบนแอบอยู่ข้างบนใครเนาะน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย อ่ะจะหนีไปไหนอ่ะ จะกลับแล้วเหรอ อย่าเพิ่งกลับ มามา นะ พักตรงนู้นไปตรงนี้ เออ ทำไม มา อืม เหมือนกันไปหมดเลย อ่ะ อันตรงนู้นหนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว มากินเลย เออ พี่ไม่ว่าอะไรเลย อ้าว อันนี้สั้นนี่ อันนี้สั้นตัวหางงอน่ะ ปลายหางงอทางขวามือ ทางซ้ายมือลูกไกลๆนั่นคือ น่าจะ B1 เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงเท้า โอ้โห อร่อยอร่อย อ่ะ อ่ะ สั้นหรือว่าคิ้ว ไม่รู้จะได้ยินเสียงเปล่า ชับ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  อ่ะเร็วรีบกินเร็ว เดี๋ยวเพื่อนมานะ กินมะละกอก็ได้ โอ้ย บีวานเร็วรีบกินเร็ว เดี๋ยวเพื่อนก็มาเดี๋ยวจะตีกันอีก อ่ะ อันนี้ก็กินส้ม คิ้วก็กินส้ม แหล่ก็กินมะละกอ แหม บีวันไม่อร่อยอะสิ ถูมาเลย ถูมาเลย ถูราวมาเลย อาจจะร้องทำไมอ่ะ น้องก็ถูราวมาหน่อยเดียวเอง เขาไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ เออ มา มากิน มากิน เห็นไหม นั่น กินมะละกอ โอ้ กินท่ายากนะ กินท่ายากนะเธอ เอาคิ้วส้มไม่อร่อยเหรอ คิ้วหรือว่าสั้นน่ะ น่าจะเป็นสั้นมากกว่า เพราะหางปุยๆสั้นๆ สั้นๆ เพราะว่าปลายหางงอ อร่อยไหมบีวาน เออ ยกไม้ยกมือหน่อยก็ไม่ได้นะ มาเร็วมารีบกินมะละกอเร็ว ดูดิ ดูสั้นเขายังไม่กลัวเลย สั้นเขาออกจะน่ารักเห็นปะ <chuckles> ท่าทางขาลูดราวเนี่ย <chuckles> มันเป็นกันหมดทุกตัวแล้วไง หนูอย่ากินเสียงดังนะ เดี๋ยวเราอย่ากินเสียงดังนะคะ กินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเสียงดังพอทักแล้วก็จะหนีเลยเหรอ แหม ทักหน่อยเดียวเอง ไม่อร่อยเหรอคะ อืม ตันอร่อยใหญ่เลย ตันกินมะละกอ เดี๋ยวนะวันนี้พี่จะมีเม็ดส้มให้นะ พี่กำลังผลิตอยู่ อืม หวานใช่ไหมล่ะมะละกอเนี่ย มะละกอนี่หวานใช่ไหม เป็นตาแซ่บนะ เป็นตาแซ่บ อร่อยไหมเนาะ มีวันหายไปแล้ว มาก่อนอิ่มก่อนหนีก่อน อยู่ให้ชินกับพี่ไว้นะ จะได้กินอะไรอร่อยอร่อยหรือเปล่า หืม อร่อยไหมเนาะโอ้เม็ดหมดแล้วเหรอ แทะทิ้งกันดีเนี่ย อร่อยใช่ไหม ไม่ต้องกลัวแล้วส้มอ่ะส้มอ่ะ เมื่อวานมาทั้งวันเลยส้ม วิ่งซะรอบบ้านเลย มาอีกตัวแต่ มาก็พาเพื่อนกันตกใจเลย มากินก่อน มากินก่อนไปแล้วไปแล้วแต่ไปแล้ว มากินต่อนั่น มาแล้ว แต่มาก็ เราก็ตกใจทีนึง อร่อยใช่ไหมล่ะ กล้วยมันของตาย กินมะม่วงก่อน นั่นนั่น มาแล้วมาแล้วตัวแสบมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แหม พี่นั่งอยู่แล้วเนี่ย ถึงแบบ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ฮะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ทำอย่างนั้นน่ะโดนฟัดไปแล้วอ้วนเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็สั้น <laughs> ตัวเดียวกัน นั่น <laughs> ดูว่าจบ จะไปอ่ะไปหยิบมะกล้วยไปด้วย หยิบกล้วยไปด้วย เอาเข้าไป เอาเข้าไป <laughs> ท่ายากอ่ะเธอ <laughs> อ่ะ เอา เออกินอันนั้นแหละ เพื่อนเขาไปแล้วตัวเองกินอันนั้นก่อนเออ <laughs> อ่ะหนีกันหมดเลย เอา แต่วิ่งบนสายไฟ เอากินกับเขาด้วยเหรอ เออ เข็นเอาอายอะไรอ่ะแหม ไปไปเดี๋ยวพี่จะแขวนเวทให้ ไปไปแยกย้ายพักผ่อน